สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง NOTEBOOK มีอาการร้อนนะครับ มีอาการเครื่องร้อน ส่วนมากนะครับ ส่วนมาก คนส่วนมากนะครับ พูดอย่างนี้แล้วกัน คนส่วนมากจะคิดว่า อาการที่ NOTEBOOK เครื่องร้อนๆเนี่ย เกิดจาก ซิลิโคนแห้ง ว่างั้น นะครับ ที่จริงอาการเครื่องร้อนมันมีหลายกรณีนะครับ มีหลายกรณี อันนี้ผมจะยก ตัวอย่างนะครับ ซิลิโคนนี่ ถ้าเป็น ของแท้หรือว่าอะไรสัก ยี่ห้อของยี่ห้อหน่อยนะครับ มันจะอยู่ได้หลายปีมากครับ มันจะอยู่ได้หลายปีมาก แล้วหลอดหนึ่งนี่ ใช้แค่หยดเดียวครับสำหรับ NOTEBOOK ผมเห็นบางท่านนี่ใส่ซะเลอะเลย ใส่ซิลิโคนเยอะก็ทำให้ร้อน นะครับ ซิลิโคนแห้งก็ทำให้ร้อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าซิลิโคนมันหมดสภาพ เราแกะซิงค์ออกมา สัมผัสดูเนี่ยครับ ถ้ายังลื่นๆอยู่แบบเนี้ย คือยังใช้ได้นะครับตัวนี้ เนี่ย อันนี้ก็ยังใช้ได้ใน CPU ก็ยังใช้ได้ แล้วส่วนที่เช็คแล้ว ไม่แห้ง แต่ก็ทำไมถึงยังร้อนมาเนี่ย มันมีหลายกรณีที่ผมบอก อย่างแรกคือ เอาอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเกี่ยวกับอุปกรณ์ 3 ตัวนี้ครับ 3 ตัวนี้ คืออุปกรณ์มันมีปัญหาจริงๆ พวกจ่ายไฟ ไม่พอหรือจ่ายไฟเกินอะไรสักอย่าง มันจะทำให้พวกนี้ ร้อนโดยที่เรายังไม่ได้ทำงาน แค่เปิดเครื่องเฉยๆก็ร้อนแล้ว อันนี้คือกรณีที่1นะครับ กรณีที่2ก็คืออย่างว่าครับ เกี่ยวกับซิลิโคนเกี่ยวกับอะไร แต่ที่จริงซิลิโคนนี่ มันช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่ ตัวสำคัญที่สุดคือซิงค์ครับ ซิงค์ เนี่ย ข้างเครื่องเนี่ยเราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าจากข้างนอกทะลุเข้าไปถึงข้างในตัวเครื่อง เราจะเห็นแผ่นตรงนี้ แล้วข้างล่างมันก็จะเห็นพัดลมตัวนี้ อยู่ข้างล่าง body เราจะมองทะลุขึ้นมา เนี่ย สาเหตุที่ทำให้เครื่องร้อนจริงๆคือตัวนี้ เห็นไหมครับ ฝุ่นพวกนี้หนึ่งก็คือด้วยความมักง่ายของการใช้งาน วางตรงไหนก็วาง จะเปิดใช้งานวางตรงไหนก็วาง มีฝุ่นไม่มีฝุ่นไม่รู้วางอย่างเดียว อย่างที่สอง ฝุ่นพวกนี้มาจากที่นอน บางคนเอาไปใช้งานเอาผ้ามาปู ซึ่งจะกันอะไรครับกันฝุ่น กันมันลาย แบบเนี้ยแต่ที่จริงแล้วทำร้ายมันทางอ้อมเลยนะนี่ มันก็ดูดเอาฝุ่นที่อยู่ในผ้า นี่ครับ ฝุ่นพวกนี้มันจะสะสมไปเรื่อยๆ ฝุ่นพวกนี้จะสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อมันไม่ทะลุผ่าน heat sink รู heat sink เนี่ยครับ คือลมจะทะลุเข้าไปทางนี้เพื่อออกมาทางนี้ ความร้อนมันจะออกมาทางนี้ครับ เนี่ย ก็คือ ความร้อนของ CPU กับชิปเซ็ตต่างๆมันจะขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้แล้วอันนี้มันจะแตะอยู่ ตรงนี้มันจะแตะอยู่กับหลัง CPU หรือว่าการ์ดจอ เนี่ย heat pipe ความร้อนจะขึ้นมากับ heat pipe 2เส้นนี้ปุ๊บ ความร้อนจะเต็มเลยเต็มแผ่นนี้เลย heat sink heat pipe แดงๆแล้วก็ พัดลมมันก็จะช่วย เป่า มันจะดูดความร้อนทางดูดลมเข้าไปทางนี้ แล้วเป่าลมออกไปทางรูช่องนี้ ที่มีฝุ่นตันอยู่เห็นไหมครับ ฝุ่นตันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ เมื่อฝุ่นตันอยู่ มันก็ระบายความร้อนไม่ได้เกิดอะไรครับเครื่องทำงาน 100% ถ้าเครื่องร้อนปุ๊บ การทำงานของ NOTEBOOK จะช้าลงเกิดการแหลกการสะดุด เครื่อง ทำงานเล็กๆน้อยๆก็ร้อนช้ากดอะไรก็ค้าง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อธิบายต่อถึงเรื่องห้ามเอาไปเล่นในที่นอนนะครับ อย่างที่บอกมันดูดอากาศเข้าไปทางนี้ทางนี้คือใต้ท้อง NOTEBOOK นี่ครับใต้ท้อง NOTEBOOK มันจะมีช่องแบบนี้ พัดลมตรงนี้จะวางอยู่แบบนี้ในลักษณะอย่างนี้ ในลักษณะอย่างนี้ ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ความร้อนก็จะออกไปข้างๆตรงรูนี้ มันจะดูดอากาศเข้ามาในนี้ปุ๊บ ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาปุ๊บ เข้าไปในช่องนี้ เข้าไปในช่องที่ผมบอกนี้ ปุ๊บ แล้วทะลุออกมา ด้านนี้ นะครับอันนี้คือผมจับจนฝุ่นมันหลุดออกหมดแล้ว แต่ก็ อันนี้ก็เอามาทำความสะอาดนะครับก็เจอเยอะนะครับเพราะว่า ลูกค้าส่วนมากหรือว่าคนใช้ส่วนมากก็ ไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนี้อันนี้ก็คือถ้าอยากถนอมเครื่องตัวเองนะครับ หนึ่งคือก่อนวางให้สังเกตดีๆมีฝุ่นไหม มีอะไรไหม หรือว่าในที่นอนเนี่ย เป็นไปได้เนี่ยผมไม่อยากให้เอาไปเล่นเลยครับในที่นอน มันจะได้ฝุ่นแบบนี้มาครับเศษผ้าห่มเศษฝุ่นบางคนเลี้ยงแมวมีเศษขนแมวแบบเนี้ย ติดเข้ามาด้วยอยู่ข้างใน ตัวนี้แต่สำหรับท่านที่ไม่เสียดายอุปกรณ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่คนที่ ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็ถ้าอยากถนอมก็ ก็มีวิธี ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ซิลิโคนนะไม่ต้องห่วงครับ 3 ปีมันก็ไม่แห้ง ซิลิโคนนะบอกเลย 3 ปีไม่แห้ง ซิลิโคนโรงงาน แต่สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆ ใช้งานทุกวัน ใช้งาน 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ผมแนะนำเลยเดือนหนึ่งให้ทำความสะอาดเครื่องครั้งหนึ่ง มันจะอยู่กับเราไปนานๆครับ อุปกรณ์ตัวนี้ โอเคนะครับ สงสัยยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ